สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Enjoy life channel นะครับ วันนี้ก็จะเอาใจสำหรับสายบุฟเฟ่หมูกระทะทะเลเผานะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาป๋าทะเลเผา พิกัดก็จะอยู่ที่ชลบุรี จอมเทียนสายสอง เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงนั่นเองนะครับผม ข้างในจะมีอะไรให้เรากินบ้างไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของโซนแรกดีกว่านะครับ ก็จะเป็นโซนขนมหวานนะครับ ก็จะมีให้ทุกคนเลือกเยอะมากๆเลยนะครับผมน้ำแข็งใส ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของโซนผลไม้นะครับ สับปะรดแก้วมังกรแตงโมนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นซูชิมีหลายหน้ามากขายดีเวอร์ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของขนมเค้กนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของต้มนะครับ ตับไตไส้พุงต่างๆ ถัดไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นของดองปูดองกุ้งดองซาซิมิต่างๆนะครับ และในส่วนของโซนบาร์บีคิวนะครับผมเลิศมาก ถัดไปอีกขวามือนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย ด้วยความที่ว่าลูกค้าเยอะมากๆนะครับข้าวผงข้าวผัดผัดซีอิ๊วก็มีเช่นกันนะครับผมนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ คนเยอะมากๆนะคะบ่งบอกว่าต้องอร่อยแน่ๆเลย แต่มันก็อร่อยจริงๆนะครับ มีการแบ่งสัดส่วนได้ชัดเจนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผักผลไม้หรือว่าของดิบของดองอะไรอย่างเงี้ย คือจัดสัดส่วนได้ชัดเจนและดีมากๆ อันนี้นะครับก็จะพิเศษเลยจะได้หนึ่งเตาต้มหรือก็จะได้หนึ่งเตาย่างนะครับ มาสี่คนจะได้สองเตาเลยนะครับ กุ้งหอยปูปลานี่คือใหญ่มากๆสดเวอร์เหมือนยกทะเลมาอยู่บนบกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของปูนั่นเองนะครับปูยังเป็นๆเดินดอกแดกดอกแดกอยู่เลยกันเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ่อกุ้งนะครับ ทุกคนต้องเอามาน็อกน้ำเองนะครับ สดมากคือดีเวอร์ ตอนนี้ก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับ ผมขอจัดก่อนละ แล้วก็อย่าลืมมาแวะที่ร้านอาป๋านะครับ เพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ไปละบาย